On my way. With great haste. Wait, wait, wait.
เอ่อ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะมาสอนลง Theme Windows เจ็ด สำหรับคนที่บ้าอนิเมะนะ ก็ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปให้ อ่ะ เข้าเว็บนี้ก่อนเลย เฮ้ย ก่อนอื่นก็โหลดก่อนเลยนะครับ ก็แล้วแต่จะชอบเลือกอันไหน สำหรับก็ถ้าอยากได้การ์ตูนเรื่องไหนก็หาอันนี้เอาได้ ผมขออันนี้แล้วกัน แป๊บ นี่ดีกว่า คลิกเข้าไปเลย แล้วมันจะขึ้นหน้าแบบหน้าต่างแบบนี้ครับ ให้เราตรงนี้ก็คือ path ก๊อป path ไป ก๊อปไปในไหนก็ได้ แล้วแต่คุณ เดี๋ยวผมจะไว้ในโน้ตแพด โอเค แล้วก็ก๊อปเว็บ แล้วก็ใส่ รอสักครู่ แล้วคลิกดาวน์โหลด เลือกตามใจเลยครับ รอแป๊บ เนี่ยได้แล้ว แล้วก็ให้กดเลือกภาษาอังกฤษนี่แหละ แล้วก็โอเค next ตามทำตามไปเรื่อย แล้วอันนี้ก็ให้ไปเอาพาร์ทที่เราก๊อปมาเมื่อกี้ แล้วก็เอามาใส่ แล้วกด โอเค ได้ละ แล้วคุณจะเห็นว่าแบบอันเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เป็น Classic เวเลย เปลี่ยนเป็นเหมือนเดิมดีกว่า อะไรประมาณนี้ เออ ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้ว แล้วให้เรา เออ เสียง โอเค ให้เราเข้าไปที่เว็บนี้ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ข้างล่างคลิป เข้าไป นี่ เหมือนเดิม แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วแต่เราจะเก็บไปตรงไหนนะ แล้วเปิด โอเค ให้เราให้เราติ๊กตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็กด รอสักครู่ อะไรเนี่ย ออกเลยก็ได้ อันนี้คือแบบ มันจะให้รีเครื่องนะครับ งั้นผมขออนุญาตรีเครื่องแป๊บนึง เดี๋ยวกลับมา โอเคครับ หลังจากกลับมาที่ รีเครื่องไป คราวนี้มันก็จะเป็นแบบนี้แล้ว เห็นไหม สำหรับบางเครื่อง แต่บางเครื่องมันก็จะเป็นแบบ Classic เหมือนเดิม ให้เรากด ตรง ให้เราไปที่ธีมเราที่เรามีอยู่ แล้วก็ เลื่อนลงมา แล้วอ่าเนี่ยให้คลิกแบบนี้ มันจะมีตรงนี้ก็คลิกไป ก็ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ก็ ขอบคุณครับที่รับชม